อีกหนึ่งดารานักแสดงอ๋อมสกาวใจพูลสวัสดิ์ที่มักจะออกมาแสดงจุดยืนด้วยการคอเอาท์เป็นกระบอกเสียงเพื่อประชาชนอย่างต่อเนื่องพร้อมกับแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองมาโดยตลอด ล่าสุดอ๋อมสกาวใจได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เกี่ยวกับประเด็นที่มีการเกณฑ์ประชาชนให้มานั่งรอต้อนรับนักการเมือง โดยระบุว่านี่คือจิ๊กซอว์ทางความคิดที่สำคัญมากวิงวอนประชาชนทุกท่านนี่คือหน้าที่ของพวกเขาก่อนเลือกตั้งเขาเคยเดินมาหาถึงบ้านมากราบมาไหว้ยังไงให้จำไว้หลังเลือกตั้งเขาก็ต้องเดินมาถามถึงปัญหาความเดือดร้อนมากราบมาไหว้เราแบบนั้นเช่นกัน การเกณฑ์ประชาชนให้มานั่งรอต้อนรับสสหรือผู้นำไม่ควรเกิดขึ้นอีก พร้อมกันนี้ยังได้แนบแคปชั่นเพิ่มเติมอีกว่าอย่าให้ตำแหน่งของเขายกให้พวกเขามีชนชั้นเหนือพวกเรา พวกเราเลือกได้คนพวกนี้ชอบลืมหน้าที่และลืมตัวว่าเขาคือลูกจ้างเรา